สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีจะมาสอนพื้นฐานการปั้นดินเป็นการ์ตูนกันนะ เริ่มจากเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ปูแผ่นรองปั้นก่อนนะ กันดินปั้นติดโต๊ะแล้วก็มาออกแบบสิ่งที่จะปั้นลงบนแบบร่างก่อนเลยค่ะ เราก็เตรียมอุปกรณ์การปั้นให้พร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ พอเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วก็มาดูพื้นฐานการปั้นดินเป็นการ์ตูนกันค่ะ ดินปั้นสามารถปั้นเป็นรูปทรงต่างๆ ได้เลยนะคะ ทั้งวงกลมวงรี หรือจะเป็นหยดน้ำแบบนี้ก็ใช้แผ่นคลึงดินค่อย ๆทำได้เลย หรือจะเป็นเส้นกลมก็ค่อยๆ ใช้แผ่นคลึงดินทำให้เป็นเส้นแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกดดินให้เป็นแผ่นบางแบบนี้ได้ด้วย ถ้าจะเอาออกก็ใช้สันนิ้วค่อยๆลูบออกมาอย่างเบามือนะคะ ก็จะได้แผ่นบางแบบนี้เลยค่ะ สามารถผสมสีดินให้เกิดสีใหม่ๆได้เลยนะคะ โดยใช้2สีมานวดแล้วก็ดึงยืดไปเรื่อยๆ ก็จะได้ดินสีใหม่แล้ว หรือจะผสมแบบไม่ต้องเนียนเข้าด้วยกันก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะได้ดินลายคล้ายหินอ่อนแบบนี้เลย ข้อถัดมาถ้าเราเอาดินออกมาแล้วรู้สึกว่ามันเหลวเกินไปก็ให้เรากดให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะ ทิ้งไว้ให้โดนอากาศประมาณ 5-10 นาทีทั้ง2ด้านดินก็จะเซ็ตตัวแล้วก็ปั้นง่ายขึ้นค่ะ ดินนี้สามารถใช้กรรไกรตัดให้เป็นรูปร่างต่างๆ ได้เลยค่ะ เช่นตัดคอเสื้อเป็นตัว V แบบนี้เลยนะ แล้วก็เอาส่วนที่ไม่ใช้ออก ตรงไหนถ้าไม่เรียบก็สามารถกดพับเข้าไปที่ด้านหลังซ่อนไว้ได้เลย มาดูวิธีประกบชิ้นงานเข้าด้วยกันค่ะ ถ้าดินยังไม่แห้งก็ติดเข้าด้วยกันได้เลย แต่ว่าก่อนติดต้องเล็งดีๆนะคะ ไม่งั้นดึงออกไม่ได้ ส่วนถ้าดินแห้งแล้วก็จะไม่ติดกันให้เราใช้กาวทาลงไปค่ะ ถ้าดินแห้งสนิทแล้วจับลงไปแล้วจะไม่ชื้นค่ะ กดไม่ยุบด้วยใช้นิ้วหรือเล็บจิ้มๆก็จะไม่บุ๋มลงไปนะดินจะคงรูปแบบนี้เลย พอรู้พื้นฐานแล้วก็มาปั้นการ์ตูนกันค่ะ ใช้สีเนื้อปั้นเป็นกลมๆ แล้วก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งค่อยๆจีบเข้าหากันเพื่อปั้นคอแบบนี้เลยนะ เผื่อให้ส่วนลำคอยาวๆนิดนึงจะได้ติดหน้าลงไปได้นะคะ แล้วก็กดให้แบนจัดทรงให้สวยงาม แล้วก็ค่อยๆใช้กรรไกรตัดให้ได้ขนาดตามแบบร่าง แล้วก็ใช้นิ้วจัดทรงให้สวยงามได้เลยนะคะ พอได้ลำตัวเรียบร้อยแล้วถัดมาเราก็จะมาปั้นหน้าการ์ตูนกันค่ะทุกคนปั้นให้เป็นกลมๆรูปไข่แล้วก็จัดทรงให้มีคางนิดนึง กดคอส่วนบนให้แบนลงไปเพื่อเราจะได้ติดหน้าลงไปนะแบนประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ติดหน้าลงไปได้เลย แล้วก็จัดทรงให้สวยงามนะคะ พอได้หน้าการ์ตูนเราก็จะมาปั้นเสื้อผ้ากันต่อเลยค่ะ ปั้นให้เป็นวงรีกดให้แบนแล้วก็ใช้กรรไกรตัดขอบให้เรียบเลยนะคะ ตัดคอเสื้อเป็นตัววีแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดกดให้เป็นรอยประกบติดลงไปบนตัวแล้วใช้กรรไกรตัดส่วนเกินออกมาประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็ใช้นิ้วพับส่วนที่เกินออกมาเข้าไปหุ้มลำตัวแบบนี้เลย พอได้เสื้อแล้วเราก็จะมาปั้นปกเสื้อกันต่อค่ะ ปั้นดินเป็นกลมๆกดให้แบนแล้วก็ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมมาติดลงไปให้แนบกับเสื้อแบบนี้ทั้งสองด้าน แล้วก็ติดกระดุมลงไปแบบนี้เลย ถัดมาเราก็จะปั้นดินให้เป็นกลมๆเล็กๆสองข้างแล้วก็ใช้ไม้กดลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาปั้นทรงผมกันต่อเริ่มจากปั้นดินเป็นทรงรีๆกดให้แบนแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาแปะลงไปบนหัวให้ปลายอยู่ที่หลังหูทั้งสองข้างเลยนะ ค่อยๆดึง ถ้ามันยาวไว้พอก็ค่อยๆ ดึงยืดมาแบบนี้เลย แล้วก็ประกบติดลงไปที่หลังหูนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันกดลงไปเป็นแสกผมประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาปั้นเส้นผมกันต่อค่ะ วิธีแรกก็คือใช้ดินปั้นดึงยืดออกมาแบบนี้ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดส่วนที่บางออกมาแบบนี้ทำซ้ำไปเรื่อยๆให้ได้หลาย ๆ เส้นนะคะ หรือวิธีที่ 2 เราก็จะปั้นดินแล้วก็กดให้เป็นแบนๆเราใช้ไม้บรรทัดแบบบางมากดให้เป็นรอยเส้นตรงถี่ๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน พอกดเสร็จแล้วเราก็จะหั่นให้เป็นเส้นๆตามความหนาที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ได้เส้นผมหลายๆเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็รอให้ดินเซ็ตตัวก่อนนำไปติดลงบนผมนะคะ ขั้นตอนการติดก็คือเริ่มติดจากด้านหลังแบบนี้ก่อนเลยค่ะทุกคนค่อยๆติดไปทีละเส้นเริ่มจากหลังสุดไล่มาเลยนะคะ เราก็จะเริ่มติดเส้นผมจากด้านหลังแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ พอด้านหลังเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาติดผมที่ด้านบนกันเริ่มติดจากแสกผมด้านหลังก่อน แล้วก็ใช้กรรไกรตัดให้ได้ความยาวที่ต้องการแล้วก็จัดทรงติดลงไปให้สวยงามได้เลยค่ะทำซ้ำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราติดทับจนไม่เห็นแสกผมก็ให้ใช้อุปกรณ์กดลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ผมด้านหน้าเราก็เอาให้มันโค้งไปด้านหลังนิดนึงให้เหมือนมี feel แบบลมพัดประมาณนี้แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยค่ะทุกคน อีกด้านหนึ่งเราก็ค่อยๆติดลงไปตัดนิดนึงประกบลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ติดเสร็จก็กดให้มีแสกผมแล้วก็จัดทรงให้สวยงามก็จะได้ทรงผมแล้วค่ะ ถัดมาก็มาปั้นหน้าติดลงไปกันปั้นตาเป็นกลมๆติดลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ปั้นดินให้เป็นเส้นเล็กๆ ตัดออกมาให้ขนาดพอดีกับคิ้วแล้วก็ค่อยๆติดลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์จัดทรงให้สวยงามก็จะได้คิ้วแล้วค่ะ แล้วก็มาปั้นแก้มเป็นกลมๆกดให้แบนแล้วก็ติดลงไปที่แก้มทั้งสองข้างก็จะเริ่มน่ารักแล้ว สุดท้ายก็ติดดินสีขาวลงไปเป็นประกายตาใสปิ๊งก็จะได้การ์ตูนแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนสามารถดูแบบปั้นอื่นๆ โดยสแกน QR บนคู่มือแบบร่างในเซตดินปั้นการ์ตูนร้านคุณหมีได้เลยนะคะ เราก็สามารถติดตามร้านคุณหมีได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ